สวัสดีค่ะวันนี้พาทุกคนมาเยี่ยมชมนะคะ ดูใบนี้นะคะ330 บาทน่ารักมากๆนะคะ
จ้า
อ๋อโอ้ยดูอันนี้400นะคะทุกคน
เหมือนมันลึกไปเหรอแต่มันได้เยอะกว่าไง
มีแบบไฮโซมากๆนะคะ อันนี้สานจากอะไรคะ
อันนี้กระเป๋ากระจูด
กระจูด
จ้ะ
กระจูด
อันนี้มาจากใต้นะเนี่ย
มาจากใต้เลยเหรอคะอ๋อ
ใช่ รับมา
อ๋อ นึกว่าเป็นการรวมกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รับมาหนู
อ๋อ รับมาจากใต้นะคะ แต่ราคาถือว่าไม่แพงนะคะ 180
ใช่ใช่ตามที่ท้องตลาดแพงกว่านี้
ใช่ค่ะ
อันนี้เราขายตามงานวัด
อ๋อ ขายตามงานวัด
ขาย
ไม่มีหน้าร้านเหรอคะ
ฮะ
ไม่มีหน้าร้านเหรอ ไม่มีใช่ไหม
ขายตามวัด
จะตามงานวัดจะบอกว่าไปอุดหนุนตรงไหนได้ <laughs> แต่ถ้าเจอพี่เขาอยู่ตรงไหนก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ตามงานวัดเนาะ แถวอำเภอปราสาทเหรอคะ หรือทั่วเลย
ใช่อยู่ตำบลตานี
อ๋อ อยู่ตำบลนาดีนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาฝากอุดหนุนด้วยนะคะ กระเป๋าสวยๆเลยนะคะวันนี้ ใบละ100 กว่าบาท200 300โอ้โห แล้วแต่แบบเลยนะคะ สวยนะคะ ดูใบใหญ่ อันนี้ใบใหญ่มากนะคะ220 บาทนะคะ ถือว่าราคาโอเคมาก ไม่แพงนะคะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ